บทนำ ใครจะพบภรรยาที่ดี เธอประเสริฐยิ่งกว่าทับทิมมากนัก จิตใจของสามีเธอก็วางใจในเธอ และสามีจะไม่ขาดกำไร เธอทำความดีให้เขา ไม่ทำร้ายตลอดชีวิตของเธอ สุภาษิตบทที่ 31 ข้อที่ 10 ถึง 12 ดูเถิด เราได้ให้พวกท่านมีอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และมีอำนาจใหญ่ยิ่งกว่ากำลังศัตรู ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะทำอันตรายแก่ท่านได้เลย ลูกาบทที่ 10 ข้อที่ 19 เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า สิ่งสารพัดซึ่งท่านจะกล่าวห้ามในโลก ก็จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์ และสิ่งซึ่งท่านจะกล่าวอนุญาตในโลก ก็จะได้รับอนุญาตในสวรรค์เหมือนกัน แมทธิวบทที่ 18 ข้อที่ 18 และตรัสว่าบุรุษจึงต้องละบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้ออันเดียวกัน แมทธิวบทที่ 19 ข้อที่ 5 เราจะให้บรรดาปีกของเจ้าคืนสู่สภาพเดิม คือที่ตั๊กแตนวัยบินได้กินเสีย ที่ตั๊กแตนวัยกระโดด ตั๊กแตนวัยคลาน และตั๊กแตนวัยเดินได้กิน คือกองทัพใหญ่ของเราที่เราส่งมาท่ามกลางเจ้านั้น โยเอลบทที่ 2 ข้อที่ 25 พระเจ้าได้ทรงชุบให้องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นขึ้นมาใหม่ และพระองค์ทรงชุบให้เราทั้งหลายเป็นขึ้นมาใหม่ โดยฤทธิเดชของพระองค์ 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อที่ 14 ข้าแต่พระเจ้า ลูกขออธิษฐานว่าขอให้การขัดแย้งในครอบครัวนี้จบสิ้นลง และขอพระองค์โปรดทำลายเครื่องกั้นขวางที่การต่อสู้ทุ่มเถียงกันได้เกิดขึ้นระหว่างเรา ขอนำความปวดร้าวและเกราะที่เราใส่เพื่อป้องกันตัวเองออกไป โปรดดึงเราออกจากหลุมแห่งการไม่ให้อภัย โปรดตัดผ่านเรา เพื่อคำพูดของเราจะสะท้อนความรัก สันติสุข และการกลับคืนดีกัน ขอพระองค์รื้อถอนกำแพงระหว่างเรา และสอนเราให้เดินผ่านกำแพงที่หักพังลงนั้น ขอให้สามารถลุกขึ้นได้จากสภาพเฉยชาต่อกัน และก้าวเข้าสู่การรับการรักษา และความสมบูรณ์ครบถ้วนที่พระองค์ทรงเตรียมไว้สำหรับเรา ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซู